ป่าใหญ่ มิได้มีเพียงเสือจริงเท่านั้น วิญญาณแค้นสิงสู่อยู่กลางป่า พรานเข้ม ผู้ถือคาถาและตะกรุดต้องเผชิญหน้ากับเสือสมิงอาฆาต เรื่องเล่าขาน สู่การล่าข้ามภพในพรานเข้มล่าเสือสมิง เสียงล้อเข็นกระแทกกับถนนหินดังแกรก แกรก เข้มสวมเสื้อยืดเก่าขนของใส่รถเข็น หันไปยิ้มเหนื่อยๆให้มีที่อุ้มลูกสาว เข้ม อ้ายฝันไว้เด้อเมีย สักมื้อหนึ่งเฮาสิบ่ต้องอยู่สุมหัวในห้องแคบๆแบบนี้ เมียยิ้มเศร้าๆเอื้อยก็ฝันคือกัน สิให้ลูกเฮาได้โตในบ้านที่มีต้นไม้มีนาเขียวๆ หลายปีผ่านไป เงินที่หามาได้ก้อนหนึ่งในมือ คือความหวังทั้งหมดของครอบครัวนี้ รถกระบะเก่าๆกระแทกไปตามถนนลูกรัง วิวสองข้างทางคือทุ่งนาป่าโปร่ง ลูกสาวนั่งกลางระหว่างพ่อแม่ พ่อ บ้านใหม่หนูมีดอกไม้ไหม เข้มหัวเราะเบาๆ มีดอกไม้ ต้นหมากต้นมะม่วง อยากปลูกหยังบอกพ่อเลย เสียงมีดฟันหญ้าสูงดังเฉยแฉะ ตาสง ชายแก่ใส่เสื้อผ้าขาดวิ่นเดินเท้าไม้เท้ามาเงียบๆ ตาสงพูดเสียงแหบแห้ง ไอ้หนุ่ม ป่าแถวนี้บอกมีไผกล้าเข้าเบิดหลัก เขาว่ากันมันมีของมีเสือ บ่ใช่เสือธรรมดาเด้อ เข้มหัวเราะหึ่นลั่น บ่ต้องห่วงตาค่อยมีของดีอยู่กับโต ชูตะกรุดขึ้นมา พระธุดงค์ท่านให้มาแต่หนุ่มๆวิชากำมี พวกผีกระจอกอย่าหวังสิได้กินเนื้อ เมียหน้าเครียดเครียดลูบแขนตัวเอง อ้ายฟังไว้แน่กะดีเด้อ ตาสง ถอนหายใจเดินจากไปอย่างห่วงใย ตะเกียงน้ำมันส่องแสงเหลืองนวล เสียงหมาหอนห่างๆดังมาเป็นระยะ เมียเสียงสั่น อ้าย ได้ยินหมาหอนบอก เข้มมองออกนอกหน้าต่าง ได้ยินดีแล้ว มีหมาอยู่แสดงว่าเฮายังมีหมู่ ท่ามกลางความมืด มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงาไม้ แสงจันทร์ส่องกระท่อมสีซีด เสียงหมาเห่าโหยหวน เข้มนั่งพิงเสา มือกุมมีดพร้าไว้แน่น เมียกระซิบ อ้าย เหมือนมีคนจ้องเฮาอยู่ เข้มกัดฟัน อย่าปากเงียบไว้ จู่ๆเสียงหมาเห่าโหยหวนดังลั่น มีเสียงเคาะประตูไม้ดังก๊อกก๊อก ตาสง เสียงแผ่วๆจากนอกกระท่อม เข้ม เปิดประตูข่อยเอง เข้มเปิดประตูลุงสงยืนอยู่หน้ากระท่อม แต่มีของเขาหายไปจากที่นอน เข้มตะโกนสุดเสียง มีมีข่อยอยู่ใส ทั้งสองรีบวิ่งออกจากกระท่อมไปยังป่าใกล้ๆสุดท้าย พบศพหญิงสาวถูกกัดแหลกและนอนใต้ต้นไม้ใหญ่ เข้มกรีดร้อง ไอ้สาบาน คอยซิโบให้ไอ้ตัวนี้รอดตายเด็ดขาด ลานวัดร้างกลางหมู่บ้าน ลุงสงและพรานเข้มจุดกองไฟเล็กๆตรงกลาง บรรยากาศเย็นเยือกลมพัดเสียงใบไม้สีกัน ลุงสงเสียงต่ำมันบ่แม่นเสือธรรมดาเด้อมันมีสายเวทกลืนคนได้ เข้มตาวาวกำหมัดแน่น คอยซิล่าไอ้ตัวนี้เองมันฆ่ามีข่อย ลุงสง อย่าใจร้อน ต้องมีวิชาสูงกว่านี้ไปหาตาอ้วม เขายังเหลือสายอาคมอยู่ สองเงาร่างลุกขึ้น ก้าวสู่ความมืดของป่าใหญ่ด้วยแค้นเต็มอก กลางป่าทึบ ห้างไม้สูงตระหง่านกลางเงาป่า เข้ม ลุงสง และตาอ้วมนั่งเฝ้าเงียบๆมีเพียงเสียงจักจั่นกับลมหวิดหวิว เวลาผ่านไปช้าๆตาอ้วมกระซิบ เห็นหยังบอก หยังเคลื่อนไหวตรงพุ่มไม้ เข้มเพ่งมองลงไป บ่มีดอกหรือว่า ทันใดนั้น เงาร่างเล็กๆเดินโงนเงียนใต้วงแสงจันทร์ ลูกสาวเสียงแผ่วเหมือนลอยมาตามลม พ่อพ่อจ๋าลงมาหาหนูหน่อย เข้มเบิกตากว้างอ้าปากค้าง ลูกๆข่อย ตาอ้วมคว้าแขนห้าม บ่ใช่อย่าเชื่อสายตา แต่สายไปแล้ว ตาอ้วมเผลอขยับลงจากห้าง ทันทีที่เท้าสัมผัสดิน เงาดำใหญ่วาบเข้าหา เสียงคำรามกึกก้องก้องป่า ตาอ้วมร้องสุดเสียง อากอากอาก เลือดสาดกระเซ็นกลางลานหญ้า เสียงเคี้ยวกระดูกดังกรอบแกรบ เข้มกับลุงสงตัวแข็งหน้าซีดเผือด ห้างไม้กลางป่า เข้มกับลุงสงนั่งหลังชนกันมือกุมอาวุธแน่น หมอกเย็นๆลอยอ้อยอิงเหนือพื้นหญ้า ลุงสงเสียงสั่น มันสิเฮ็ดกลโลอีกแน่ๆบอกแม่นของจริง จู่ๆเงาร่างของมีที่ตายไปแล้วปรากฏใต้ห้าง เมียผีเรียกเบาๆอ้ายมาหาเฮาแน่หนาวเหลือเกิน เข้ม น้ำตาคลอมองมีด้วยหัวใจแหลกสลาย มีข่อยเจ้ากลับมาหาข่อยแล้ว ลุงสงร้องลั่น อย่าไปมันบอกแม่นมีเจ้า แต่เข้มโดดลงจากห้างทันที ทันใดนั้น ร่างมีกลายเป็นเสือสมิงขนาดยักษ์ย้ายกระโจนเข้าตะปบใส่ เข้มพยายามต้านใช้มีดพราฟาด เสือสมิงทั้งกัดทั้งข่วนเลือดสาดเต็มพื้นดิน เข้มรวบรวมสติจับตะกรุดแน่น ท่องคาถาปิดปากภูตปิดร่างผี เข้มท่องคาถาเสียงดัง นะโม พุทธายะ นะปิด โมปิด พุทธปิดทาปิดยะปิด แสงตะกรุดสว่างวาบใส่เสือสมิงจนมันผงะ ขณะเดียวกัน พระธุดงค์ปรากฏตัวจากความมืด ท่องมนต์สะกดวิญญาณเสียงขึงขัง พระธุดงค์ สัพเพ สตตาอเวรา โนนตุจงสงบเถิด เสือสมิงหยุดนิ่งทันที ลานป่ากลางหมอกรุ่งสาง ร่างเสือสมิงค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นหญิงสาวใบหน้าซีดเศร้า เธอทรุดกายร้องไห้ก้มกราบพระ หญิงสาววิญญาณเสียงสะอื้น ข้า ถูกผัวทรยศเอาข้ามาปล่อยป่า ข้าเดินหลงจนพบชายชราคนหนึ่ง ข้าถูกลวงถูกทำพิธีให้เป็นเสือสมิง ข้าเจ็บแค้นข้าไม่อยากอยู่คนเดียว ข้าจึงลากวิญญาณผู้คนมาเป็นเพื่อน เข้มน้ำตาคลอเบ้า แล้วมีข่อยเจ้าฆ่าเธอทำไม หญิงสาวก้มหน้า ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าเหงาข้าเศร้า ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า พระธุดงค์กล่าวทำเสียงก้องกังวาน พระธุดงค์ กรรมที่เจ้าก่อย่อมส่งผล แต่การแก้แค้นจะนำเจ้าเวียนว่ายไปไม่รู้จบ ปล่อยวางเสียเถิดสละความโกรธ ความเจ็บเธอจักพบทางสว่าง หญิงสาวน้ำตาไหลพรากก้มกราบพระอย่างสำนึก แล้วร่างเธอค่อยๆเลือนหายไปในแสงทองแห่งเช้าวันใหม่ พงไพรเงียบสงบอีกครั้ง เสียงลมพัดเบาๆแทนเสียงกรีดร้องในคืนก่อน เข้มและลุงสง นั่งพนมมือหลับตานิ่งน้อมส่งดวงวิญญาณสู่ความสงบ